ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุณพระเครื่องนะฮะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของวัตถุมงคลสร้างใหม่ กระแสมาแรงมากตอนนี้นะฮะแรงจริงๆผมต้องยอมรับเลยนะฮะเป็นเครื่องรางของขลังที่ได้รับความนิยมนะถ้าท่านสังเกตเนี่ยมีคนเข้าไปในเว็บไซต์นะเข้าไปดูใน YouTube ยอดค่อนข้างเยอะ ไปดูเกี่ยวกับสี่หูห้าตาครูบาบุญยังบุญยังกะโล นะฮะท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของภาคเหนือในปัจจุบัน ที่ดังเนี่ยวัตถุมงคลสี่หูห้าตาเนี่ยที่ดังเนี่ยนะกลับว่าไปดังนะชาวมาเลเซียสิงคโปร์ไต้หวันนิยมกันนะทำให้ราคาเนี่ยขยับเขยื้อนค่อนข้างมากในปัจจุบันนี้นะ กระแสมาแรงมากๆโดยเฉพาะทางภาคเหนือนะถามหาบูชากันอย่างคึกคักเลยนะประเภทเหรียญส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากได้เลขสวยนะเพราะรุ่นนี้เนี่ยมีเลขด้วยนะ วินาทีนี้ก็ค่อนข้างมาแรงนะประสบการณ์เด่นทางด้านโชคลาภ ข่าวว่านะมีนักเล่นหลายรายพกเครื่องรางสี่หูห้าตาข้ามไปเล่นที่บ่อนใหญ่ชายแดนไทย นะฮะรวยกันหลายราย เรื่องหวยนี่ก็ไม่ธรรมดานะทุกวันที่16วันที่1นี่หูผึ่งกันเป็นแถวนะ รวยกันเป็นล้านเขาว่าอย่างนั้นนะงานเลยเข้านะมีคนมาขอเช่าบูชาพระสี่หูห้าตาต่อทันทีสำหรับคนที่มีไว้ครอบครองเนี่ยพ่อค้าแม่ขายก็มีประสบการณ์บอกเล่าบูชาไปแล้วค้าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเขาว่ากันอย่างนั้นนะ อย่างนี้เนี่ยนะฮะท่านต้องรีบสัมผัสกันเองแล้วนะด้วยความสวยของประเภทเหรียญจึงกลายเป็นที่นิยม ในหมู่นักสะสมเหรียญเนี่ยจัดสร้างเป็นรูปลักษณ์ครั้งแรกนะฮะเลยทำให้ยอดขายเนี่ยนะดีมากสำหรับประเภทเหรียญ ครูบาบุญยังที่นำมาในวันนี้เป็นรุ่น นะเขาเรียกว่ารุ่นทิ้งทวนนะรุ่นบันไดสวรรค์นะลูกศิษย์นำไปบูชา พกพาติดตัวเนี่ยเขาบอกว่านับเงินกันสนุกมือเลยนะก็นะล่าสุดเนี่ยนะ แดงเอกคัมภีร์นะเขาเป็นเจ้าของศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์เนี่ยนะฮะ เหมือนเขาเหมือนกับเจนยานทิพย์แหละฮะรู้เขาบอกว่าเขาสัมผัสนะฮะยืนยันว่าสัมผัสได้ถึงพลังงานในเรื่องของเครื่องรางสี่หูห้าตารุ่นบันไดสวรรค์เนี่ยแหละฮะของหลวงปู่บุญยังเนี่ยเพราะเข้าไปร่วมพิธีด้วยนะตลอดทั้งพิธีเลยนะฮะขณะที่หลวงปู่บุญยังเนี่ยกำลังอธิษฐานจิตปลุกเสกนะเขาบอกว่าเขารู้สึกขนลุกสู้ขึ้นมาแล้วรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูกเหมือนวัตถุมงคลทั้งหมดมีชีวิตนะกระโดดโลดแล่นอยู่ในกล่องที่บรรจุไว้จึงมั่นใจว่ารุ่นนี้เนี่ยดังแน่นะแล้วก็เป็นเรื่องจริงนะหลังจากผ่านพิธีปลุกเสกไม่นานกระแสความต้องการของนักสะสมมีอย่างต่อเนื่อง ทั้งภาคเหนือนะก็มีการเปลี่ยนมือกันไม่ขาดกลายเป็นวัตถุมงคลมาแรงไปในพริบตาใครเห็นก็บอกว่าพิมพ์สวยนะเก็บไว้มีอนาคตแน่นอนขนาดซื้อขายเปลี่ยนมือกันแบบเร็วๆนะยังได้กำไรกันทั่วหน้าเลยนะฮะมีการเปิดประมูลเลขสวยผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างคึกคัก ครูบาบุญยังบุญยังกะโลเนี่ยนะฮะท่านอยู่วัดห้วยน้ำอุ่นอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะได้สร้างสี่หูห้าตาขึ้นนะขึ้นมาหลายรุ่นแล้วนะแต่รุ่นนี้เนี่ย นะเป็นชื่อรุ่นบันไดสวรรค์นะเป็นการสร้างเพื่อหาปัจจัยในการสร้างบันไดขึ้นไปไหว้พระธาตุเจดีย์ที่วัดห้วยน้ำอุ่น นะ มาดูตำนานกันหน่อยนะฮะก่อนถึงจะผมจะให้ดูองค์จริงเนี่ยมาดูตำนานนิดนึงเพราะบางคนไม่รู้นะฮะว่าสี่หูห้าตาเนี่ยความเป็นมายังไงสี่หูห้าตาเป็นสัตว์ประหลาดฮะ นะที่แท้จริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ นะเขาเชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดแต่ที่แท้จริงเนี่ยเป็นพระอินทร์จำแลงมานะมีทุปตะนะก็เป็นคนจนเนี่ยนะเป็นคนยากไร้ขาดมิตรไม่มีที่อยู่อาศัยแต่มีจิตใจที่อยากจะทำบุญนะทำกุศลนะอยากสร้างบารมีนะก็นะให้ชีวิตตัวเองเนี่ยเจริญก้าวหน้า ทุปตะคนนี้ก็นะไปกราบพระทุกวันและอธิษฐานขอให้ผู้มีเมตตาเนี่ยมาช่วยนะก็เดือดร้อนไปถึงพระอินทร์นะพระอินทร์จึงลงมายังโลกมนุษย์และเห็นทุปตะลำบากยากจนนะจึงจำแรงแปลงลงมาเป็นสัตว์ประหลาดมีสี่หูห้าตา ทุปตะมาเห็นสัตว์ตัวนี้ก็เกิดเมตตาเลยหาข้าวให้กินสี่หูห้าตาเนี่ยนะหาข้าวให้กินไม่กินนะ ทุปตะไปหาหญ้าหาพืชมาให้กินก็ไม่กินนะหาผลไม้มาให้กินก็ไม่กินนะพอดีนะทุปตะเห็นสี่หูห้าตาตัวสั่น นะก็เลยไปหาฟืนมาก่อไฟนะให้นอนทุปตะเนี่ยนะตื่นขึ้นมาก็นะฮะ ทุปตะนะฮะพอตื่นขึ้นมาเห็นไฟนะฮะที่ก่อให้เนี่ยนะฮะสี่หูห้าตานะฮะ ดับ นะดับก็งงฮะทำไมไฟดับก่อไฟไว้ให้กับสี่หูห้าตาแต่ไฟดับนะฮะแล้วปรากฏว่าสี่หูห้าตาเนี่ยนะฮะถ่ายอุจจาระออกมาเป็นทองคำฮะ โอ้โหทุปตะดีใจมากเอ๊ะทำไมไปกลายเป็นทองคำนี่แหละฮะก็เป็นตำนานที่มานะทุปตะเนี่ยก็เอาทองคำเนี่ยไปขายไปนะฮะเปลี่ยนมานะเป็น เงินเป็นทองแล้วก็มาทำบุญนะสร้างบุญสร้างกุศลนี่ก็เป็นที่มาของสี่หูห้าตาเรื่องโชคลาภเงินทองค้าขายนะสี่หูห้าตารุ่นนี้รุ่นบันไดสวรรค์เนี่ยนะฮะสร้างเป็นรูปเหรียญครั้งแรกเนี่ยที่เห็นในโทรทัศน์เนี่ยฮะบนจอเนี่ยฮะเป็นรูปเหรียญครั้งแรกเลยนะฮะปกติเนี่ยจะสร้างเป็นแบบรอยองค์นะการสร้างเป็นเหรียญเนี่ยก็นะฮะเป็นรูปลักษณ์ที่ออกมาแบบสี่หูห้าตาสวยงามเลยใครเห็นก็ชอบนะเป็นรุ่นแรกนะของหลวงปู่บุญยังเลยนะรุ่นนี้สวยงามมาก มีเสน่ห์นะก็นะมีคนอยากได้บูชา มีสร้างออกมาเนี่ยนะฮะที่ผมเอามาตั้งให้ดูเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะอยู่หน้าจอเนี่ยนะผมเตรียมมาทั้งหมดนะสามองค์ด้วยกันนะจริงๆแล้วมันมีพิมพ์นะฮะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยขนาดเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าขนาดไหนพิมพ์เล็กก็จะย่อมลงมานะพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่แหละฮะผมหยิบมาเนี่ยสามเนื้อด้วยกันนะสามเนื้อด้วยกันพร้อมกล่องพร้อมเลขนะฮะผมจะให้ดูนะเป็นลายองค์นะอย่างองค์แรกเนี่ยนะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่องค์ขนาดนี้แหละฮะพิมพ์เล็กก็จะย่อมลงมาพิมพ์ใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับผู้ชายห้อยนะผู้ชายห้อยนี่แหละฮะพิมพ์ใหญ่อันนี้เนื้อบอนนอกนะพิมพ์ใหญ่นี่แหละฮะด้านหลังมาดูด้านหลังเนี่ยฮะด้านหลังเขาเขียนว่าครูบาบุญยังบุญยังกะโลสี่หูห้าตาเงินทองไหลมาณชาลิตินะโชคลาภบังเกิดนี่แหละฮะนี่ด้านหลังนะฮะ สวยงามนะสวยงามอันนี้นี่แหละฮะเนี่ยสวยงามเลยนะถ้าสนใจนี่ลองสอบถามนะ 0816854151 นะ 0816854151 อันนี้แหละฮะแล้วมีเลขมีโค้ดกำกับนี่ฮะ ฉะนั้นการปลอมแปลงเนี่ยลำบากมากลำบากมากนะฮะถ้าท่านอยากได้แต่ราคาเนี่ยบอกตรงๆนะท่านผู้ชมลองสอบถามดูค่อนข้างนะค่อนข้างสมน้ำสมเนื้อนะฮะเพราะว่าเห็นว่าพิมพ์เล็กเนี่ยนะฮะเนื้อเนี่ยไม่รู้เนื้อไหนบ้างแต่ว่าเขาบอกว่าเนื้อหนึ่งเนี่ยพิมพ์เล็กอยู่ที่700พิมพ์ใหญ่อยู่ที่1,100พิมพ์ต่อไปเนี่ยพิมพ์ใหญ่เหมือนกันแต่เป็นเนื้อที่ค่อนข้างสวยอีกแบบหนึ่งนะสวยอีกแบบหนึ่งเพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองลงยาแดงนี่ฮะพิมพ์ใหญ่ฮะสวยงามนะฮะท่านผู้ชมเห็นนะฮะ สวยงามเลยนะฮะเนี่ยฮะรายละเอียดอาจ จะเก็บได้น้อยนะฮะต้องดูนะฮะเพราะว่ากล้องที่เรามองมาแต่ว่าถ้าท่านดูองค์จริงจะสวยงามมากนี่นะฮะด้านหลังเหมือนกัน นะก็สนใจลองโทรสอบถามเลยนะฮะ 0816854151 เขาบอกว่ามีจำนวนไม่มากนักนะมีจำนวนไม่มากนักนะฮะก็สนใจนะบูชาสอบถามได้นะอีกองค์หนึ่งนะเพราะผมเตรียมมา3องค์เลย3องค์3เนื้อมาให้ดูกันชัดๆนะฮะนะชัดๆมาดูเนื้อนี้ นะองค์นี้เนี่ยเนื้อทองแดง นะเนื้อทองแดง นี่แหละฮะเนื้อทองแดง นะสวยงามนะเนื้อทองแดงสวยงาม นี่ฮะด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่นำมาให้ชมกันนะฮะเป็นองค์ภายในรายการเพราะปกติผมก็ไม่ได้เอาพระติดมาด้วยนะครั้งนี้ก็ติดมาด้วยให้ท่านดูเพราะว่าท่านจะได้เห็นองค์จริงแล้วดูแบบนะฮะขนาดด้วยเพราะบางคนถามว่าขนาดไหนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยกะแล้วเนี่ยอยู่ประมาณที่ เหรียญ10มั้งฮะ น่าจะขนาดนั้นนะเหรียญ10นะส่วนพิมพ์เล็กก็จะย่อมลงมาพิมพ์เล็กนี่เหมาะสำหรับนะเหมาะสำหรับผู้หญิงหรือเด็กนะฮะใส่ดีนะฮะก็นี่แหละฮะก็ลองดูนะฮะท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องวัตถุมงคลนะฮะ ซองจะมีนะฮะซองจะมีตัวเลข number กำกับนี่แหละฮะก็มีอย่างเลขเนี้ยนะ1010นี่ฮะก็เป็นวัตถุมงคลที่กำลังมาแรงนะก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเนี่ยสนใจในการจะเลือกหาบูชาวัตถุมงคลนะท่านเลือกแล้วต้องมีอนาคตอย่างเครื่องรางของขลังสี่หูห้าตาเนี่ย เชื่อนะฮะท่านผู้ชมฮะท่านเก็บไว้มีอนาคตแน่นอนขนาดไวๆนะเขาเปลี่ยนมือกันแป๊บๆเนี่ยนะฮะเพราะว่าบางองค์เนี่ยเขาเช่าไป1,000เขาไปเพิ่มราคาเป็น 1,200 1,300 1,400 1,500 เขาก็เปลี่ยนมือกันได้เลย นะฮะคนที่จะเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตเนี่ยรุ่นนี้เก็บได้นะเพราะว่าความชัดเจนของเรื่องโค้ดความชัดเจนของ number นะฮะนี่แหละฮะก็เป็นส่วนที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการปลอมแปลงได้เป็นอย่างดีลองสอบถามที่ 0816854151 ช่วงหน้า เจอกันแน่สายสดนะฮะเข้ามาได้เลยนะฮะจะคุยกันเรื่องแฝนพระถูกโฉลกนะเตรียมบอกนะในเรื่องของวันเกิดท่านนะแล้วก็อาชีพ นะเดี๋ยวมาคุยกันไปพักสักครู่ฮะ